นะครับเพื่อนๆนี่นี่นี่ จับนะครับให้มั่นนะครับ เรายืนตัวนะฮะอาจจะไม่ตรงอะไรก็ได้นะครับ ขอให้ยืนให้มันให้มันมั่นคงแล้วกันนะแบบนี้นะครับปุ๊บ การเดินนะครับให้เราใช้ไม้นะครับ เดินไปข้างหน้าก่อนนะอ่าสำหรับใครที่เจ็บขาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับเดินแบบข้างใดข้างหนึ่งที่เจ็บขานะก็ ถ้าไม่ให้ลงน้ำหนักก็จะเป็นงอแบบนี้นะ แต่ถ้าลงน้ำหนักสักครึ่งหนึ่งก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ เป็นพยุงนะครับสำหรับข้างที่เจ็บคือผมเป็นข้างซ้ายนะสำหรับข้างที่จะพยุงคือเป็นข้างขวานะครับ แบบนี้นะครับพยุงปุ๊บแล้วก็ใช้ไม้นะครับสองไม้นี้อ้าวมึงไม่เจ็บขานี่หว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้คือผมแสดงให้ทุกคนดูนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ใช้ไม้นะครับ พยุงให้ไปข้างหน้าก่อนนะครับ ปุ๊บแบบนี้นะฮะเราก็ใช้ข้างที่เจ็บนะครับ ค่อยๆขยับมาขยับมาขยับมาลงน้ำหนักปุ๊บแล้วใช้ข้างที่มันไม่เจ็บนะครับ ก็เหวี่ยงตัวเองมาปุ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไม้ไปข้างหน้าเป็นสเต็ปเดิมนะปุ๊บ ทำแบบนี้นะครับ ลง